ดีนะครับทุกคน นี้อาจารย์มาไลฟ์ดึกนิดนึง คนไหนที่กดติดตามไว้ก็คงจะได้คุยกัน ใครไม่ได้ติดตามก็คง ดูไม่สดนะครับ จะเตือนว่าพรุ่งนี้นะครับ คือวันนี้วันวันคือวันที่ สามสิบ ที่จอนจานไลฟ์เนี่ยตอนนี้มันคือวันที่ สามสิบ ตอนนี้เวลาประมาณ เกือบเกือบจะสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้ว นะครับ ก็จะเตือนว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นวันสุดท้ายที่อาจารย์จะลดค่าเรียน คอร์สซ่อมบอร์ดแอร์ออนไลน์นะครับ จากปกติ หกพันห้าร้อย บาท เหลืออยู่ สี่พัน บาท นะครับ แล้วก็คอร์สซ่อม อี ซี ยู นะครับ จาก หมื่น เหลือ หกพันห้าร้อย บาท พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว ส่วนคอร์สซ่อม เอซิก คุยกันเคส by เคส นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่สนใจจะลงเรียน กับอาจารย์นะครับ เรียนออนไลน์ให้ติดต่ออาจารย์ด่วนภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงคืน สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ก่อนเที่ยงคืนเท่านั้น นะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาเลยครับ add ไลน์อาจารย์มาเลย line id montamq นะครับอาจารย์ ให้ line id อยู่ที่ ชื่อคลิปนะครับ ชื่อไลน์แล้วนะฮะ ก็พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย นะครับ ให้ต่อเวลาแล้วนะ นะครับ ค่าเรียนคอร์สซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์เหลืออยู่ สี่พัน บาทนะครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายนะครับ เลยพรุ่งนี้วันที่หนึ่งก็จะปรับขึ้นนะครับ ราคาปกติ หกพันห้าร้อย บาท แล้ววันนี้ อ่า ไว้วันนี้คนที่กดติดตามไว้นะครับ คงจะมีการแจ้งเตือนไปแล้วว่า วันนี้จะลงคลิป ป้ายยานะครับ ซีรีส์ป้ายยาเครื่องมือวัดตัวใหม่ นะครับ พอดีวันนี้มีมี scope มิเตอร์ตัวใหม่เพิ่งเข้ามาถึงอาจารย์ก็ทำ คลิปวิธีการใช้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูกันได้เลยนะครับ โพสต์ลงไปใน ช่องช่องเรียบร้อยแล้ว ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนะครับ ก็กรุณา รบกวนจะเป็นพระคุณสูงช่วยกันกดติดตามนะครับ และการกดแจ้งเตือนว่าอาจารย์มีอะไรลงมานะครับ เป็นข้อมูลสาระ ที่มีประโยชน์กับพวกเรานะครับ บางครั้งก็มีประโยชน์บ้าง ไม่มีประโยชน์บ้าง แต่ก็จะได้ดูทันทีนะครับ ตัวนี้ อันนี้นะฮะ เป็น scope มิเตอร์ตัวใหม่ นะครับ ราคาดีมากนะครับ ราคาดีมาก เป็นทั้งมิเตอร์และ scope มามาดูกันว่าข้างใน unbox เป็นยังไง แล้วมันเล่นอะไรได้มั่ง ฟังก์ชันเป็นยังไง วิธีการใช้การเซตค่าต่างๆทำยังไง คลิปลงให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะฮะ อันนี้เราจะมาป้ายยานะครับ อีกตัวหนึ่ง เป็นตัวที่น่าสนใจนะฮะสำหรับคนที่งบประมาณไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อยากได้เครื่องมือตัวเดียวครบ มีทั้งมิเตอร์ มีทั้ง scope นะครับ แล้วเป็น handheld ด้วย แล้วแถมมี generator ด้วยนะตัวนี้ นะฮะ แต่ที่เจ๋งของเขาคือว่า มันวัดได้ถึง ห้าสิบ เมกนะครับ ซึ่ง scope แบบนี้ ซึ่งราคาที่อยู่ range ใกล้ๆกับมันก็จะมี Hantek Hantek ตัว สี่พัน กว่าบาท นะครับ Hantek สี่บาท Hantek วัดได้ สี่สิบ เมก แต่ตัวนี้มันออกมาวัดได้ถึง ห้าสิบ เมกนะครับ แล้วก็ ความคมของเส้นก็ใกล้เคียงกัน นะครับ ใช้ Component Tester ได้ นะฮะวิธีการตั้งค่าวิธีการเล่นยังไงฟังก์ชัน วัดยังไงดีไม่ดีเร็วไม่เร็วนะครับ จะลงคลิปให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกันในช่องนะครับแล้วก็วันนี้แต่วันนี้จะมาทำทันว่า พรุ่งนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่อยากจะเรียน คอร์สบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์แล้วจ่ายแค่ สี่พัน บาท พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะ นะครับ ท่านใดที่มาเห็นปุ๊บ เห็นคลิปนี้แล้วโรงเรียนรีบ inbox หาอาจารย์ นะครับ บางคนบอกอาจารย์ครับตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอไม่เป็นไรอาจารย์จะนับว่าสำหรับคนที่ติดต่อ นะครับทักอาจารย์มาว่าขอสมัครเรียนนะครับหรือถ้าเงินถ้าไม่พอ สี่พัน คุณโอนบางส่วนมาจองค่าเรียนไว้ก่อนได้ นะครับ แต่ว่าต้องภายในก่อนพรุ่งนี้เที่ยงคืน ครับ เดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันนะครับ ลงช่องให้แล้วไปดูกันได้เลยนะว่า เจ้า โซยี่เนี่ยนะครับ เจ็ดศูนย์สาม เอส ตัวนี้ ทำอะไรได้มั่ง และเล่นยังไงสวัสดีครับมีรับดีครับ เล่นยังไง ไปเปิดดูนะ วันนี้อาจารย์ลองเล่นดูแล้วก็โอเคนะครับ แล้วราคาไม่แพงมาก นะครับ อยู่ สองพัน ปลายๆถึง สามพัน ต้นๆ แล้วแต่ แล้วแต่ ใครจะไปเจอช่วงไหนได้คูปองส่วนลดเท่าไหร่นะครับ มันจะมีรุ่นนี้ มันจะมีตัวนี้มันจะมีสามยี่ห้อนะครับ แต่เป็นตัวเดียวกันหมดนะครับ จะมี โซยี่นะครับ โซยี่แล้วก็มีอ่าอันเองนะครับ แล้วก็มี บี เทค นะฮะ รุ่นนี้มันคือตัวเดียวกันหมดนะ เป็นโรงงานเดียวกัน ถึงว่าจะตี โอ อี เอ็ม เป็นยี่ห้ออะไร แต่มันคือตัวเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้น ดูคลิปวิธีการใช้นะครับ วันนี้ที่จะลงจะลงเป็น วันนี้ที่จะทำเป็นโซยี่ เจ็ดศูนย์สาม เอส นะครับ จะเป็นอนเน่งอนเน่งจะเป็นรุ่นอ่าถ้าจำไม่ผิดจะเป็น A เอ ศูนย์สาม แต่จำมีเทคไม่ได้ มีเทคมันจะเป็นรุ่นอะไร รหัสแต่รหัสจะลงท้าย ศูนย์สาม เหมือนกัน นะครับ วิธีการตั้งค่าวิธีการเล่นเหมือนกันเลย แล้วแต่คุณ ชอบแค่ไหนคุณก็ไปสั่งมาเล่นกัน ก็เป็นอีกตัวอีก choice หนึ่งที่ ที่แนะนำให้ใช้ประหยัดดีนะครับ แล้วมันครบ มันหิ้วออกไปทำงานใช้งานได้ แล้วเป็นมิเตอร์วัดค่า C วัดไดโอดก็เร็ว วันนี้ลองเล่นแล้ว นะครับ อยู่ในไลน์อาจารย์ทำให้หมดแล้ว นะครับ ใครมีคำถามอะไรอีกไหม อยากคุยอะไรอาจารย์อยากถามอะไรตอนนี้นะครับ ไลฟ์สดตอนนี้ถามได้ ทักทายกันบ้างนะครับ ท่านใดที่เพิ่งมาแล้วยังไม่กดติดตามก็รบกวนช่วยกดติดตามนิดนึงนะครับ ติดตามแจ้งเตือน นะ หรือวันดีดีอาจารย์อาจจะมีแบบโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆแบบปุ๊บมาเฉพาะช่วงไลฟ์จะได้ทันกัน นะฮะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาอาจารย์หลายวันใช่ไหม วันนี้ทำไลฟ์ทำคลิปก็ไม่ได้ให้เห็นหน้า นะครับ วันนี้ก็นั่งทำ บอร์ดซัมซุงมาอีกแล้วนะครับ แต่เจอปัญหารอบนี้หม้อแปลงเสีย นะครับ เนี่ยแปลงเจ๊งเนี่ยนะฮะครั้งนี้เจอหม้อแปลงเจ๊งบ่อย เอ่อของพานาก็พังของพานาก็เสียบ่อยแต่กินก็มีเสียนะครับพักนี้ไม่รู้เป็นไรทำไมหม้อแปลง switching มันเจ๊งบ่อยจัง นะครับเจอหม้อแปลง switching เสียค่อนข้างจะบ่อย นะฮะตัวนี้วัดนะครับถ้าคุณวัดแบบไม่ได้สังเกตอะไรคุณวัดเนี่ยคุณมิเตอร์วัดแบบวัดเออมึงติดติดคือใช่ไม่ใช่นะครับดูความต้านทานด้วย นะครับลูกเนี้ยวัดความต้านทานมันเป็นลงศูนย์โอห์มเลยคือมันช็อตรอบนะครับ อาการเสียของเขาก็คือว่า วงจร switching เนี่ย นะครับมันเสียขดฝั่ง secondary ตรง primary เนี่ยตรงขด start เนี่ย ไอ ซี switching จ่ายความถี่แล้วนะครับ boost ได้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแต่มันไม่สามารถกระโดดมาฝั่ง secondary ตรง output ที่จะไปจ่ายไฟให้ C regulator เพราะงั้น regulator จะไม่มีไฟเป็นศูนย์โวลต์อ่า ซี พี ยู ไม่มีไฟบอร์ดก็ไม่ทำงาน ปัญหาอยู่ที่ ไอ้นี่เสียนะ ต้องไป switching เสีย วิธีการเช็คยังไงการวัดยังไงจะลงไว้ในห้องเรียนแล้วนะครับ นะตัวนี้ระวังนะ อย่าลืมนะอย่าพลาดเลยนะเนี่ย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 ไอเนี่ยดูสภาพดูเหมือนไม่เป็นไรแต่มันเสีย คุณต้องวัดนะครับต้องวัดว่ามันเสียหรือเปล่านะเนี่ยเดี๋ยวจะตกม้าตายจะหลุดกันเพราะหม้อแปลงนี่แหละนะ แล้วก็มีอีกอาการหนึ่งที่อาจารย์เจอแบบแสบมากนะครับ วัดขดความต้านทานได้ทุกอย่างได้ค่าค่าเฮนรี่ขึ้นหมดแต่ แกนเฟอร์ไลท์มันแตกครับ แกนเฟอร์ไลท์มันแตกก็กระโดดข้ามไม่ได้เหมือนกัน ระวังด้วยนะครับอันนี้ฝากดูนิดนึง นะครับตอนนี้เจอซัมซุงแล้วก็อย่างพานานี่เขายอดฮิตอยู่แล้วพานาโซนิกเนี่ย switching เจ๊งเยอะมากนะครับบอร์ดอินเวอร์เตอร์แอร์ อ่าอันนี้คือจุดหนึ่งให้ระวังกันไปด้วย นะครับหลงทางพลาดก็เสียเวลากันเนี่ย แล้วตอนนี้ปัญหาคือเดี๋ยวคนจะถามอาจารย์ว่าหาซื้ออะไรที่ไหน มันหาซื้อค่อนข้างยากเบอร์ตรงนะครับ ก็วิธีการง่ายๆครับส่งลูกที่เสียเนี่ยไปร้านพันหม้อแปลง ให้เขาพันใหม่ นะครับเดี๋ยวเขาจะแกะดูเบอร์รั่วแล้วก็พันกลับมานะครับไปร้านพันหม้อแปลงนะครับในกรณีหาอะไรหม้อแปลงไม่ได้นี่แนะนำเลย เข้า Facebook อ่ะแล้วก็พิมพ์ว่ารับพันหม้อแปลงนะครับลองคุยร้านไหนก็ได้นะครับถ้าถามราคาแล้วส่งมาให้เขาเดี๋ยวเขาก็พันมาให้ก็คิดตังค์กัน นะครับนี่คือวิธีการหาอะไรในกรณีที่เราหาอะไรไม่ได้เพราะมันหายากจริงๆหม้อแปลงแบบไม่ค่อยมีเบอร์ตรงหายาก นะครับ เมืองไทยไม่รู้มันค่อยจะสั่งมาขายกันนะฮะแต่ถ้าเมืองนอกเนี่ยมันจะมี ของจีนเนี่ยมันจะมีขายอยู่นะครับมันบอกเบอร์เทียบเบอร์ดูนะครับ บ้านเราหายากก็ไปพันใหม่แล้วกันลูกประมาณนักสามร้อย สองร้อยกว่าบาทสามร้อยประมาณนี้นะครับอะไรหม้อแปลง switching นะก็ไปดูกัน เอาว่าวันนี้มาฝากแจ้งข่าวมาเตือนนะครับพรุ่งนี้ วันสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้วก็ อาจารย์จะเก็บค่าเรียนเต็มๆแล้วเด้อ I will subscribe you say one two three <laughs> sorry sorry อ่า you well no one I like in the Thai language not English ตัวนี้ Yeah, I will try and make subtitle for Fujian people.
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้ไปเข้าไปดูกันที่ช่องจะลงไว้แล้วนะครับ วิธีการใช้ป้ายยา scope ตัวใหม่นะครับ หน้าตาก็โอเคดูดีนะครับ งานดีงานดีงานดีแล้ว แล้วก็ไม่แพงนะนี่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 ของจริงหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ จอสีโอเคนะครับ เนี่ยนี่นี่นะอันนี้มาป้ายยานี่อันนี้โปรเอ็มมันจะเป็นโซยี่ใช่ไหมถ้ากดเป็นอันเองก็ขึ้นอันเองเปิด welcome เป็นอันเองนะเป็นมีเทคก็เป็นมีเทคแต่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะมันมีสองโหมดนะครับเป็นโหมด scope ก็ได้เป็นโหมดคอมพิวเตอร์ได้นี่นะฮะแล้วก็ข้อดีคือมันสามารถใช้ เอ็กซ์ วาย นะครับทำต่อ Component Tester ได้ด้วยนี่และจอสีด้วยนะครับเดี๋ยวเราเล่นเป็นไอ้นี้ให้ดู เอ็กซ์ วาย เนี่ยนะครับ เอ็กซ์ วาย เข้า เอ็กซ์ วาย โหมดนะครับกดนี้ เอฟ หนึ่ง ปึ้งอ่านะ เอ็กซ์ วาย โหมดใช้ Component Tester ได้ด้วย แล้วคุณก็ต่อ Component Tester ต่อ Component Tester เข้าที่กล่องตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็สามารถต่อมิเตอร์ได้นะในตัวเดียวกันไม่ต้องหิ้วไปสองอันนะครับแล้วซ่อมบอร์ดใช้ตัวนี้จบเลยตัวเดียว มันทำสองโหมดพร้อมกันได้ด้วย นี่นี่นะครับ ก็เอาเป็นว่า ไปดูกันเลยแล้วกันว่าเล่นยังไง วิธีการใช้ยังไงนะครับ ลงให้แล้วไปดูกันได้เลย ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามกันซะนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันซะนะครับอาจารย์ฝากด้วยนะครับ please subscribe นะครับ and see first นะครับ thank you very much for every guy thank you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  you for for watching my clip thank you thank you very much นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราเตือนนะครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายเนี่ยวันนี้ไม่มีไลน์นี้คลิปไลฟ์นี่อาจารย์มาเตือนเลยว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะที่ลดค่าเรียนซ่อมบอร์ดแอร์อินเวอร์เตอร์เหลือ สี่พัน นะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับก็วันที่หนึ่งก็จะปรับราคากลับไปที่ราคาเดิมนะครับ เต็มๆอ่าแต่ว่าอาจารย์จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ลงคลิปให้พวกเราเรื่อยๆก็ดูกันไปเรื่อยๆครับนี้ลงคลิปป้ายยา scope ตัวใหม่มันเพิ่งมาถึงตอนบ่ายๆนี่เองนะครับบ่ายๆนี่เองก็สั่งไปให้พวกเรานะครับ ที่เพิ่งเข้ามาเรียนเนี่ยรุ่นใหม่ๆเพราะว่าเครื่องตัวนี้เพิ่งออกแต่เพิ่งเห็นมาประมาณอาทิตย์กว่าเองนะตัวเนี้ยมันเพิ่งมาออกนะครับ ออกมาก็สั่งไปเลยนะครับแล้วก็ให้พวกเราใช้เพราะว่ามันเพิ่มจ่ายตัวเล็กประมาณพันห้าร้อยบาทอะนะเราแต่มาได้ห้าสิบเมกได้มิเตอร์ในตัวก็ อืมโอเค ใครงบพอก็เถิบไปนิดนึงเล่นตัวนี้นะครับ ได้เลย แล้วมันหิ้วออกไปหน้าใช้งานได้ด้วยแล้วแบตเตอรี่ของเขาจะเป็นแบตเตอรี่ชาร์จนะครับ ชาร์จกับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าแบตมันเสื่อมแล้วจะหาแบตไม่ได้ มันใช้แบตธรรมดาครับ แบตลิเธียมก้อนธรรมดาเนี่ยไอ้ก้อน สามจุดเจ็ด โวลต์เนี่ยนะร้านขายอะไรร้านขายอะไรที่ตอนนี้มีทุกเยอะแยะนะครับ แบตเสื่อมก็ไปซื้อก้อนใหม่ไม่ต้องบัตรกี มันเหมือนใส่แบตเตอรี่อ่ะปุ๊บยกออกแล้วก็ใส่ใหม่แกะน็อตออก ดึงออกมาได้เลยแล้วก็ใส่ก้อนใหม่ไปเปลี่ยนได้ง่ายครับไม่ต้องบัตรกีอะไรเลยนะครับมันฉะนั้นง่าย จบนะครับ ตัวเดียว อ่ะ ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวใครมีอะไรก็ inbox มาทักทางแชทกันเลยเดี๋ยวอาจารย์ตอบนะครับ นะครับ โพสต์ความคิดเห็นเดี๋ยวอาจารย์ไปตอบนะครับหรือทักทางไลน์ add ไลน์อาจารย์มาคุยกับอาจารย์ก็ได้นะครับ ใครมีปัญหาก็ถามได้ไม่เป็นไรนะครับ ตอบหมดทุกคนนะครับ ตอบหมดทุกคนตอบได้ตอบหมด อ่าโอเคนะครับ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวอาจารย์หนีขึ้นไปนอนแล้ว นะครับวันนี้แค่มาเตือนว่าพรุ่งนี้คือวันสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับ เรื่องลดค่าเรียนนะครับ เดือนหน้าจะกลับค่าเรียนปกติแล้วจะเพิ่มเนื้อหาในห้องเรียนเข้าไปด้วย นะ เดือนที่ผ่านมาอากาศมันร้อนมาก เมษาพฤษภาอาจารย์แทบไม่ได้ลงข้อมูลในห้องเรียนเพิ่มคือ อากาศร้อนแล้วสมองอาจารย์ตื้อหมดเลย แล้วก็ไม่รู้จะทำคลิปทำคลิปไม่ออกแล้วมันเบลอหมดเลยอะแทบจะไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะครับ ช่วงสองเดือนเป็นง่อย ความดัน อากาศร้อนแล้วความดันอาจารย์มีปัญหาเรื่องความดันแล้วมันจะปัญหาสมองมันจะเบลอมันจะทำคลิปคิดอะไรไม่ออก ตอนนี้อากาศฝนตกแล้วเริ่มกลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวจะเริ่มใส่ข้อมูลเพิ่มเข้าในห้องเรียนให้ นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ไม่มีอะไรจะถามไม่มีอะไรคุยแล้วนะงั้นไปก่อนนะไปนอนละ นะมาเตือนแค่นั้นแล้วก็ ฝากไปดูคลิปนะครับคลิปใหม่ลงให้แล้วนะครับ ป้ายยา scope meter ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะสิ่งนี้ตัวใหม่ล่าสุด ห้าสิบ เมกราคาน่ารัก สองพัน ราคามันอยู่มัน สองพันเจ็ดร้อย ตีไป สองพันแปดร้อย แล้วกัน แล้วก็ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย สองพันแปดร้อย สองพันเจ็ดร้อย อยู่ตรงนี้ ใครจังหวะดีได้คูปองส่วนลดมันก็จะลดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ว่ากันไป ไปเก็บคูปองไปซื้อกันเองแล้วกัน โอเคนะครับ สวัสดีทุกครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวไลฟ์หน้าอาจจะมีเดี๋ยวอาจารย์ดูว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมันมาคุยกับพวกเราก็เดี๋ยวจะจัดเป็นไลฟ์นะครับ หรือบางครั้งก็ขี้เกียจไลฟ์ก็จะทำคลิป คลิปเสร็จก็ลงเป็นคลิปปกติ นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน อย่าลืมนะ ใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะครับ กด see first กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดกันด้วยนะยิ่งใครก็กดไลค์กดแชร์ ยิ่งติดตามเยอะๆนะครับ กดติดตามกันเยอะๆ กด see first กดกระดิ่งแจ้งเตือนเยอะๆนะ การมองเห็นการเห็นคลิปที่อาจารย์ลงมันก็จะเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ หรือใครอยากจะช่วยอาจารย์นะครับสนับสนุนกดสติ๊กเกอร์ Super Chat อะไรเงี้ยกดสติ๊กเกอร์ให้จะขอบคุณมาก หรือสมัครสมาชิกช่องก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ